พระคาถาผูกจิต ผูกวิชาอาคมมิให้เสื่อมคลาย ของหลวงพ่อกวย ชุตินทโร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสา รูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสา รูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้วอะยังอัสสารูปาพึกสติย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัดพุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้วอะยังอัสสารูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้วอะยังอัสสารูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้วอะยังอัสสารูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสา รูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสา รูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสา รูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆะสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสารูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆะสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสารูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้ พะมะยะ มะอะอุ โอมนะผูกโมมัด พุทรัตธารึง ยะกรึงคะเร พุทธสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ธัมมังสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด สังฆะสัง มังคะรังโรเก อุมะอะปิด ปิดด้วยพระพุทธัง ปิดด้วยพระธัมมัง ปิดด้วยพระสังฆัง พุทธกันนะ กันพุทธนานูปติฐานัง วุตตโย อัคคโต อุทาหะระอันใด จะเสื่อมคลายไปบ่มิได้แล้ว อะยังอัสสารูปาพึกสติ ย่อมให้ตรึงติดอยู่ด้วยสูตรนี้